สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่องคนรังหนังซีรีส์หัวใจจีน กลับมาอีกแล้วกับการพามาอัปเดตการเตรียมผลิตซีรีส์เรื่องใหม่ๆ ที่ใกล้จะเปิดกล้องในเร็วๆนี้มาให้ทุกคนได้ชมกัน จะมีเรื่องไหนแนวไหนระหว่างตัวนักแสดงพระนางเป็นใครกันบ้าง มาดูกันค่ะ เริ่มกันที่เรื่องนี้ เรื่อง The Story of Mystic แนวแฟนตาซีโรแมนติก วางตัวนักแสดงนำคือ houminghao chenduling และเฉิงเสี่ยว เตรียมจะเปิดกล้องประมาณปลายเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม นี้ ผลิตโดยไอชีอีซึ่งเรื่องนี้นะคะถือเป็นซีรีส์โปรเจกต์ใหญ่อีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันค่ะ เพราะได้กัวจิงมิงผู้กำกับนักเขียนชื่อดังมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ รับรองว่า costume ฉากน่าจะปังมากเลยทีเดียว เนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นสามคน ที่มีโชคชะตาความรักที่นองเลือด ในหลิวฮ่อป่าห่วง ตำนานอันงดงามของปีศาจที่ต้องการจับปีศาจ พระเอกคือไปเจอหลิง เป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เฉินตูหลิงจะมาในบทนางเอกเซียนหัวนะคะ เนื้อเรื่องจะเล่าเรื่องราวถึงตำนานความรักของพระเอกนางเอก และมิตรภาพของสามตัวละครนำ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าจับตามองค่ะ ด้วยตัวนักแสดงนำและได้กัวจิงหมิงมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ เรื่อง Your Lies Are Beautiful เรื่องนี้มาในแนวรักโรแมนติกสมัยใหม่กันบ้าง ได้วางตัวนักแสดงนำคือเฉินซิงสี เป็นพระเอกและจางอี้ซีเป็นนางเอก เป็นเรื่องราวความรักระหว่างหมอหนุ่มปากร้ายสุดหล่อ และดาราสาวสวย เนื้อเรื่องเริ่มจากพื้นที่ภัยพิบัติทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ให้การต้อนรับทีมแพทย์กู้ภัยและอาสาสมัคร โดยมีนักแสดงสาวชินเฟยเข้าร่วมด้วย ซึ่งใครๆก็ต่างคิดว่าดาราสาวอย่างชินเฟยมาเพื่อสร้างภาพลักษณ์มาเป็นอาสาสมัครเท่านั้น แต่ชินเฟยก็พยายามทำงานหนักเพื่อช่วยเหลือผู้คนในช่วงเวลาวิกฤต ในขณะที่ต้องอยู่ด้วยกันทั้งกลางวันและกลางคืน สิงจือจือกัปตันทีมแพทย์หนุ่มหล่อก็มองเห็นความดื้อรั้นและความมีน้ำใจภายในของชินเฟย ทั้งสองก็ค่อยเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กันขึ้น ชินเฟยได้รู้ความจริงว่าเมื่อหลายปีก่อนที่เธอเคยประสบอุบัติเหตุในตอนเข้าร่วมการแข่งขันเต้นรำ สิงจือจือนี่เองที่ได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ และจุดประกายความหวังของเธอขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งสองคนช่วยเหลือกันในชีวิตและทำงานหนักในอาชีพการงาน สิงจือจือเข้าร่วมในภารกิจช่วยเหลือที่สำคัญอีกครั้ง และชินเฟยก็กลับมาได้รับการยอมรับจากสาธารณชนผ่านการทำงานหนักของเธออีกครั้งเช่นกัน ไปพร้อมกับความรักของคนทั้งสองคน เรื่องนี้นะคะถือว่าวางตัวพระเอกนางเอกได้สวยหล่อมากๆค่ะ เรื่องวันนี้วันไหนก็ยังรักเธอ First Force เรื่องราวความรักของคู่ซางเหยียน พี่ชายของซางจื้อจากเรื่องแอบรักให้เธอรู้ที่นำแสดงโดยเจ้าลู่ซือและเฉินเจ๋อหยวนนั่นเองค่ะ โดยได้วางตัวพระเอกเป็นซ่งเหวยหลงมารับบทซางเหยียน เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะสำหรับพระเอกคือซ่งเหวยหลง ส่วนนางเอกลือล่าสุดเป็นคนนี้ค่ะ หูเหลียนซิน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเคยลือออกมาว่าเป็นหวังชูหลัน หรือไม่ก็จางอี้ซีมารับบทหวนอี้ฟาน นางเอกของเรื่อง โดยมีแผนจะเปิดตัวในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพัน พันยี่สิบสี่ คือช่วงครึ่งปีแรกนั่นเองค่ะ ผลิตโดยโยคุ ใครที่อยากติดตามเรื่องราวความรักของซางเหยียน พี่ชายของซางจื้อห้ามพลาดนะคะ และรอลุ้นว่าจะมีลู่ซือเจ๋อหยวนโผล่มาเซอร์ไพรส์ในเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า เรื่อง Go Back Love จากผลงานของผู้แต่งจินเจียง แนวโรแมนติกสมัยใหม่ ได้วางตัวนักแสดงนำกับการขึ้นเป็นพระเอกเต็มตัวของหนุ่มลีอินรุ่ยและนางเอกคือซีรุ่ยหาน เตรียมเปิดกล้องปลายเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม นี้ ผลิตโดยเทนเซ็นค่ะ เรื่องราวความรักของเซินซิงลัว รับบทโดยซีรุ่ยหาน เธอได้ย้ายกลับไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมต้น ซิงเฉิงหมิงหลี่ และอาศัยอยู่ที่บ้านของลู่ซาน รับบทโดยหลี่อินลุย ทั้งคู่อาศัยอยู่ใต้หลังคาเดียวกันและเข้าเรียนในชั้นเรียนเดียวกัน ในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่เข้ากันได้ ทั้งสองก็ค่อยๆตกหลุมรักกัน ใครที่เป็นแฟนๆซีรีส์แนวความรักสดใสวัยรุ่นนะคะ ห้ามพลาดสำหรับเรื่องนี้ เรื่อง White Olive Tea แนวรักโรแมนติกสมัยใหม่ ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกันของจิวเย่ซี จะเปิดกล้องเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม นี้ นำแสดงโดยเฉินเจ๋อหยวน ในบทพระเอกหลี่จ้าน ที่มีอาชีพเป็นวิศวกรระเบิด และเลี้ยงเจียในบทนางเอกซ่งหลาน ที่มีอาชีพเป็นนักข่าวสงคราม เรื่องราวเป็นเรื่องราวของซ่งหลานนักข่าวสาวสถานีโทรทัศน์ ประสบอันตรายขณะที่ปฏิบัติภารกิจรายงานข่าวในเมืองตงกัวที่วุ่นวาย โชคดีที่เธอได้รับการช่วยเหลือจากหลี่จ้าน วิศวกรรื้อถอนชาวจีนที่เป็นอาสาสมัครในตงกัวหลี่จ้านตกหลุมรักเธอซ่งหลานภายนอกเธอเป็นผู้หญิงที่ดูอ่อนแอ แต่จริงๆแล้วกล้าหาญและแข็งแกร่งทำให้เกิดเป็นความรักระหว่างคนทั้งสองคนขึ้น แต่ความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นต้องสิ้นสุดลง หลังจากกลับมาที่จีน เมื่อหลี่จ้านจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่เพื่อนร่วมงานเสียชีวิตในเหตุการณ์ระเบิด ในขณะที่ซ่งหนานก็กลายเป็นที่ถกเถียงกันเพราะรูปถ่ายที่ถ่ายระหว่างเหตุการณ์ระเบิด ทั้งคู่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจ และพวกเขาก็กลับมาพบกันอีกครั้งด้วยความบังเอิญ คู่นี้นะคะเฉินเจ๋อหยวนเหลียงเจียเคยเจอกันมาก่อนในเรื่องเดชเซียงฮือยีปี สองพันยี่สิบ ค่ะ และปิดท้ายกับการเตรียมผลิตซีรีส์ฟอร์มยักษ์เรื่อง ไปซั่วสร้างเซิน แนวแฟนตาซีเทพเซียน วางตัวนักแสดงนำคือนางเอกสาวไป๋ลู่ และพระเอกคืออ้าวรุ่ยเผิง เรื่องนี้นะคะคาดจะเริ่มถ่ายทำในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นี้ ผลิตโดยไอฉีอี้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามในจักรวาลซางกู่นะคะ แต่งโดยผู้แต่งซิงหลิง โดยเรื่องแรกเลยคือซางกู่ ตำนานรักสองสวรรค์นั่นเองค่ะ ที่แสดงโดยสุยข่ายโจตุงอี เรื่องที่สองคือเซินอิน แสดงโดยเจ้าลู่ซือหวังอันอี เรื่องนี้รอออนแอร์ทาง วี ที วี และเรื่องมหาเทพไปซั่ว เป็นเรื่องราวของเทพไปซั่วที่มาเกิดเป็นเย่หมี่และเทียนฉีนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะยังไม่มีนิยายแบบแปลในไทย แต่ว่ากันว่าตอนจบต้องเตรียมตับรอไว้ได้เลย เพราะจบแบบ bad ending ไป๋ลู่จะมารับบทเป็นเย่หมี่ และเอารีเพิงในบทเทียนฉี รอติดตามกันค่ะ และนี่คือซีรีส์น่าดูที่เตรียมเปิดกล้องการถ่ายทำและค่อนข้างจะแน่นอนในตัวนักแสดงนำแล้ว รอติดตามกันได้เลยค่ะ อัปเดตข่าวสารบันเทิงจีนใหม่ๆ อย่าลืมถ้าชอบบันเทิงจีนกดติดตามช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ แอดมีข่าวสารบันเทิงจีนมาอัปเดตให้ฟังกันแบบต่อเนื่อง และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามข่าวสารคือทางเพจ Facebook KonLukNang SerieshuajaiJean สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ